สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ได้นอนหลับดีอยู่นะคะ หลับหลายชั่วโมงอยู่นะคะ หญิงนุชก็ได้ฝากเข้าเจ้าซื้อนะคะ ฝากทางโรงแรมนะคะ ซื้อของที่เซเว่นมาให้แน่ว่าซั่น เพราะว่าสั่งบ่มีหมู่นะคะ อยู่กรุงเทพฯบ่มีเพื่อนมีญาติมีฝูงหยังเลยนะคะ นี่นะคะว่าหนูสั่งมะม่วงนะคะ พร้อมน้ำปลาหวานนะคะ ก็ได้มะม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเมื่อวานนี้ที่หญิงนุชไม่กินนะคะ กินข้าวบ่ได้เมื่อวานนี้เมื่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แบบสดชื่นแน่ขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นยานะคะ กินยาเมื่อคืนนี้นะคะ รู้สึกแบบเมื่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ได้ปูอัดนะคะ ได้ปูอัดแบบนี้มา สั่งอีกแบบนึงนะคะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ได้อยู่นะคะ ได้ปูอัดมาสองนะคะ มาม่านี่ก็ได้มานะคะ สั่งซื้อมาม่านะคะ เพราะว่าอาหารที่เพิ่นเอามามันบ่มีรสชาติอิหยังเลยนะคะ ไม่มีรสชาติเลย แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่เผ็ด อันนี้เขาทำสุกมาแล้วนะคะ เขาเข้าไมโครเวฟ ลูกชิ้นปลานะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ โรงแรมนี่เขาไม่ให้เราเอาอาหารที่ไม่สุก ไม่ปรุงสุกเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นลูกชิ้นอิหยังที่เราสั่ง เขาสิปรุงสุกหมดนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ คิดว่า โอ้ ลูกชิ้นปิ้งห้าไม้นะคะ มีน้ำจิ้มพร้อมบ่นี่ ไม่มีเหรอน้ำจิ้มอะ อ๋อ มีซอสมะเขือเทศนะคะ มีซอสมะเขือเทศให้กินนะคะ นี่นุชจะมาใส่มาม่านะคะ บ่เป็นหยังเนาะ ไม่มีน้ำจิ้ม คิดว่ามีน้ำจิ้มในนี้นะคะ บ่เป็นหยังนะคะ ก็เอามาใส่มาม่านี่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือที่หญิงนุชฝากเขาซื้อนะคะ แล้วก็หญิงนุชก็หาตู้เย็นเห็นแล้วนะคะ <laughs> มื้อวานนี้ก็เปิดผิดทางนะคะ มันอยู่ทางนี้เนาะ นี่มันอยู่ทางนี้นะคะ ตู้เย็น ก็มีน้ำนะคะ น้ำอย่างเดียวนะคะ น้ำอย่างเดียว เขาบ่ให้ดื่ม บ่ให้มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ น้ำอัดลมก็สั่งซื้อก็น่าจะได้อยู่ดอกนะคะ เขาบ่ได้ห้ามเนาะ แต่ว่าหญิงนุชก็บ่ดื่มนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ดีเนาะ บ่กิน <laughs> บ่ดื่มนะคะ ช่วงนี้ไม่ดื่มนะคะ กินน้ำแทน อันนี้ก็เป็นพวกกาแฟนะคะ เดี๋ยว เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีอยู่นะคะ บ่ฝันเลยล่ะ เมื่อยเมื่อคืนนี้ พามาดูวิวตอนเช้านะคะ ป๊าด ตึกอีหยังมาสูงแท้พุ้นน่ะ สูงนะคะ ตึกสูงแฮงอยู่ กทม. นี่นะคะ Now it's about 7 o'clock in the morning. I now in the Bangkok นะคะ Thailand นะคะ Bangkok City เนาะ In the capital in Thailand นะคะ It's Bangkok. In the morning, come to have breakfast นะคะ I order this because the food the hotel give to me is only like Tiny นะคะ Just small. I'm not eat that นะ It's not quite not for me นะคะ บางครั้งเขาก็เว้าภาษาอังกฤษนำนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆ คนต่างชาติก็มีนะคะ เขาก็ว่าเว้าภาษาอังกฤษแน่นะคะ I just order from the shop downstairs นะคะ but they gonna take my money when I'm check out. Now just put in the bill นะคะ I hope they not charge me like a lot. They say they charge me like 100 baht per time นะคะ Anytime I want to order something, I can pay for my bill like in the shop, but extra 100 baht for person who work there or for service นะคะ วันนี้แล้วก็ไม่กินมาม่านะคะ รอกินอาหารเช้าแต่อันนี้เอามาใส่มาม่านะคะสำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ